สามผักอันตรายตไวตวายไตเสื่อมควรเลี่ยงสามผักต้องห้ามคนเป็นโรคไตควรหลีกเลี่ยงสามผักอันตรายสามผักต้องห้ามตไวตวายไตเสื่อมควรเลี่ยงโรคไตควรหลีกเลี่ยงผักเหล่านี้ผู้เป็นโรคไตหรือคนที่เรารักเป็นโรคไตอยู่ห้ามพลาดคลิปนี้เชิญรับชมรับฟังค่ะ ไตไวายไตเสื่อมโรคไตจำเป็นมากต้องระมัดระวังการรับประทานอาหารหากรับประทานอาหารผิดปกติเข้าไปก็จะทำให้ไตต้องทำงานผิดปกติหรือทำงานหนักมากขึ้นได้ค่ะวันนี้จึงแนะนำสัมผักต้องหามที่คนเป็นโรคไตมีภาวะไตไวายไตเสื่อม ควรระมัดระวังและควรหลีกเลี่ยงโดยการทำงานของไตผิดปกติอาจทำให้ต้องฟอกเลือดเร็วขึ้นมีอะไรบ้างดังนี้ค่ะสามผักต้องห้ามคนเป็นโรคไตควรหลีกเลี่ยงข้อหนึ่งผักแปรรูปต่างๆได้แก่ผักดองผักดองต่างๆผักกาดดองผักกระป๋องเกี้ยมชายต่างๆ ที่แปรููแนะนำว่าเป็นโรคไตควรระมัดระวังอาหารกลุ่มนี้กระบวนการแปรููของผักเหล่านี้ส่วนใหญ่มีเกลือเป็นองค์ประกอบหลักควรหลีกเลี่ยงเพราะผักแปรูปมีปริมาณเกลือโซเดียมที่สูงมากๆเวลารับประทานเข้าไปแล้วจะทำให้ไตของเราทำงานหนักและทำให้ความดันโลหิตสูง ตามมาอีกด้วยค่ะหลายๆคนอาจยังไม่ทราบก็คือเมื่อไรที่เราบริโภคเกลือเยอะกินเค็มเท่ากับเพิ่มโรคและลดเค็มเท่ากับลดโรคค่ะถ้าเมื่อไรที่เรากินผักแปรรูปเหล่านี้บ่อยๆจะได้เกลือเข้าไปค่อนข้างเยอะสิ่งที่จะตามมาก็คือภาวะความดันโลหิตสูง คือถ้าหากว่ามีปัญหาในเรื่องความดันโลหิตสูงติดต่อกันมากกว่า5ปีก็ทำให้เพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคไตวายไตเสื่อมเพิ่มมากขึ้นประมาณ45ซซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์เยอะมากๆเลยค่ะถ้าหากว่าเรามีปัญหาในเรื่องความดันโลหิตสูงเดิมอยู่แล้วและมีภาวะ ไ,ไตวายไตเสื่อมเดิมอยู่แล้วและยิ่งถ้าหากบริโภคผักแปรูลเหล่านี้เยอะๆก็ยิ่งทำให้คุมความดันไม่ได้และไตเสื่อมหมักยิ่งขึ้นค่าฉะนั้นแนะนำใครที่มีภาวะไตไวายไตเสื่อมควรระมัดระวังหลีกเลี่ยงการรับประทานผักแปรูปต่างๆเหล่านี้นะคะข้อ2 ผักสีเขียวเข็มเขียวสดผักสีเขียวเข็มต่างๆเช่นผักกาดเขียวบอคโครีผักคะน้าเนื่องจากผักเหล่านี้เวลาปลูกจะใส่ปุ๋ยที่เป็นส่วนประกอบของโปแตสเซียมลงไปในดินเพื่อเป็นการเร่งใบเร่งสีเร่งผลออกมาส่งผลทำให้ผักเหล่านี้มีโปแตสเซียมสูงซึ่งโปแตสเซียมสูงไม่ดี สำหรับคนที่เป็นโรคไตเสื่อมยิ่งโดยเฉพาะโรคไตระยะสามขึ้นไปต้องระมัดระวังเลยนะคะเพราะเวลาไตเสื่อมก็จะขับโพแทสเซียมออกจากร่างกายได้น้อยอยู่แล้วหากรับประทานโพแทสเซียมเข้าไปเยอะๆก็จะทำให้โพแทสเซียมค้างในร่างกายทำให้โพแทสเซียมสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆ ก็อาจจะส่งผลทําให้หัวใจเต้นผิดจังหวะตามไปด้วยและอาจทําให้เสียชีวิตเลยก็ได้ค่ะดังนั้นแนะนําว่าควรหลีกเลี่ยงผักสีเขียวสดผักสีเขียวเค็มผักสีเขียวเค็มสดต่างๆก็จะเป็นการช่วยไม่หายไตของผู้เป็นโรคไตทํางานหนักค่ะท่านผู้ฟังคะ่ะทุกท่านคะ่ะ ผู้มีภาวะไตวายไตเสื่อมควรเลี่ยงคือผักที่มีระดับเกลือแร่โพแทสเซียมสูงซึ่งผักที่มีสีเขียวเข็มจะมีเกลือแร่โปแทสเซียมค่อนข้างสูงนะคะโดยเรามารู้จักกันก่อนว่าเกลือแร่โปแทสเซียมมีผลหรือมีความสำคัญอย่างไรคือถ้าเมื่อไรที่ร่างกายของเรามีระดับเกลือแร่ โพแทสเซียมที่สูงผิดปกติคือสูงมากกว่า4.5จะทําะทำให้ร่างกายมีปัญหาในเรื่องการทำงานของหัวใจโดยตรงเลยคือทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะเร็วบางชาบางค่าและถ้าหากว่าสูงมากๆคือถ้าหากโพแทสเซียมอยู่ที่6กว่าอาจจะทำให้เรามีความเสี่ยง จะเกิดหัวใจวายหรือว่าหัวใจล้มเหลวได้ซึ่งภาวะหัวใจวายหัวใจล้มเหลวอาจจะนำไปสู่การเสียชีวิตได้เลยค่ะฉะนั้นการบริโภคผักที่มีโปตัเสเซียมสูงในคนเป็นโรคไตขนเลียงเมื่อไรที่หยุดคือเมื่ออยู่ในภาวะไตวายไตเสื่อมเพื่อลดการขับออกของเกลือแร่ส่วนเกินเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นโปแตสเซียมโซเดียมฟอสฟอรัสเมื่อกินเข้าไปลดน้อยลงเพราะเมื่อกินเข้าไปเยอะๆแต่ร่างกายขับออกได้น้อยมันจะเหลือค้างอยู่ในตัวเยอะไม่ดีเป็นอันตรายกับผู้เป็นโรคไตและเมื่อนั้นจะทำให้การทำงานของหัวใจผิดปกติตามมาได้อีกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่ภาวะไตวายไตเสื่อมผักที่มีระดับโพแทสเซียมสูงควรหลีกเลี่ยงนะคะแต่เรามีเคล็ดลับแนะนำคือเวลารับประทานหากใครจะทานก็แนะนำว่าให้หัน่นหรือสับเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนำไปต้มก่อนก็ดีค่ะเพื่อลดความเขียวลดโพแทสเซียมเพราะผักที่มีสีเขียวเข้ม คือมีปริมาณโปแตสเซียมสูงเวลาเราต้มเราจะเห็นว่าน้ำที่ต้มผักเป็นสีเขียวให้เราเทน้ำสีเขียวๆนั้นทิ้งแล้วนำผักที่เหลือนำมาปรุงอาหารก็จะเป็นวิธีการช่วยลดปริมาณเกลือแล่โปแตสเซียมในผักเหล่านั้นลดลงได้ค่ะก็ทาให้สามารถรับประทานผักด้วยวิธีนี้ได้โดยเฉพาะผู้เป็นโรคไต แนะนำให้ใช้วิธีนี้ค่ะข้อ3คนไข้ที่มีภาวะไตวายใต้เสื่อมควรเลี่ยงก็คือผักที่เป็นพืชหัวต่างๆผักชนิดหัวผักพืชหัวต่างๆผักที่เรารับประทานหัวเชน่นเผือกมันมันฝรัง่งมันเทศแครอทกรอยต่างๆซึ่งผักเหล่านี้อุดมไปด้วยสารประกอบของเกลือแร ฟอสฟอรัสโปแตเซียมสูงเช่นกันค่ะเมื่อไรที่มีภาวะตไวตวายไตเสือเส่อมโรคไตเสื่อมระยะสามขึ้นไปไตจะขับเกลือแร่เหล่านี้ออกจากร่างกายได้น้อยจึงควรระมัดระวังในการรับประทานอาจจำเป็นที่ต้องจำกัดปริมาณเมื่อไรที่ร่างกายมีเกลือแร่ฟอสฟอรัสในเลือดที่สูง จะมีอาการคันทั่วตัวผิวคร้ำผมรวงและถ้าหากฟอสฟอรัสสูงในเลือดเป็นระยะเวลานาน,านๆสิ่งที่ต้องตามมาคือจะทำให้ร่างกายมีปัญหากระดูกบางกระดูกเปราะกระดูกพรุนและกระดูกหักได้ด้วยค่ะอันตรายไม่แพ้โปตัเสเซียมอีกด้วยเช่นกันค่ะเพราะฉะนั้นผักหัวเหล่านี้ ต้องระวังอย่าให้ผู้ที่มีภาวะไตวายนะคะและนอกจากนี้พวกผักที่ใช้รับประทานหัวจะมีปริมาณของแป้งคาร์โบไฮเดทที่สูงยิ่งคนที่เป็นเบาหวานแนะนำว่าถ้ารับประทานเข้าไปเยอะๆแล้วอาจทำให้น้ำตาลสูงและไม่ดีต่อไตอีกด้วยค่ะดังนั้นแนะนำว่าคนที่เป็นโรคไต และคนที่เป็นโรคเบาหวานควรระมัดระวังในการรับประทานผักที่เป็นหัวคาสารบผักสามอย่างที่คนเป็นโรคไตควรหลีกเลี่ยงฉะนั้นเมื่อทราบแล้วก็เลือกรับประทานนะคะโดยเฉพาะไตวายไตเสื่อมระยะสุดท้ายต้องเคร่งครัดในเรื่องพวกนี้ผักทั้งสามอย่างนี้ถ้ามีภาวะไตวายไตเสื่อม ระยะท้ายๆ้ายโดยเฉพาะระยะห้าไม่แนะนำให้บริโภคใครที่เป็นโรคไตยอยู่ควรหลีกเลี่ยงผักตั้งสามชนิดนี้จะทำให้ไตแข็งแรงมีสุขภาพที่ดีค่ะหรือบริโภคด้วยความระมัดระวังมากที่สุดในปริมาณจำกัดที่สุดส่วนใครที่มีภาวะไตเสื่อมระยะตนระยะเริ่มแรง ระยะหนึ่งระยะสองก็ยังสามารถบริโภคผักได้ทุกชนิดไม่เป็นปัญหาและก็ไม่เป็นอันตรายกับโรคไตด้วยค่ะแต่ถ้าจะให้ดีและจะให้ดีที่สุดเรามีเคล็ดลับเพิ่มเติมพิเศษอีกนิดก็คือกลุ่มของผักที่มีโพแทสเซียมต่ำผู้ที่เป็นโรคไตควรเลือกนำมาบริโภครับประทานคือ เป็นผักที่มีสีเขียวอ่อนสีเขียวซีดสีเขียวอ่อนๆสักนิดเชน่นผักกาดขาวถ่บฟักยาวกระลำปีแตงกวาบวบฟักทองฟักเขียวซึ่งพืชผักกลุ่มนี้มีเกลือโซเดียมต่ำสามารถบริโภคได้และปลอดภัยดีมากที่สุดค่ะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงมีความสุขค่ะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะสาธุส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ขอทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงขอทุกท่านร่ำรวยเงินทองจเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นสุกกายสุขใจตลอดไปค่ะ